พ่อบุ้งเป็นใครกลับบ้านแล้วแท้
คนไหนราคาถือๆก็ขายซื้อๆเนี่ย
บ่ขาย
ครับขาย
โอ้
มันไม่ได้กำไรมันไหนถือๆ
โอ้เราบ่ขายมื้อน่ะ
แต่ว่าบ่ขายมือ บ่ขายบ่ซื้อเท่าไหร่ บ่ขายก็ยังบอกไม่ได้ยินดิหัว
อันนี้คือห้อยอาวุโสเบิ่งเราปีนรถด้วยครับ
เมื่อไทยกันนี่จังไหน
ว่า ผู้เฒ่าขี้เก่งแค่ไหนไหม จับดีๆเด้อผู้เฒ่าเอ้ย จับดีๆ มาเจอพ่อบวง
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจอดเลิกครับมื้อน่ะพ่อบวง
จอดเลิกซื้อๆเนี่ยนะครับ
มื้อนี้วันพุธที่เท่าไหร่ครับ
วันที่8ครับ
โอ้8แล้ว มื้อนี้พาพี่น้องมาที่บ้าน
บ้านข่าวครับ
ข่าวอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิมันมี2มื้อด้วยครับมีวันพุธกับวันเสาร์
ครับ
เอาพ่อบุ้งได้อย่างมามื้อไหนเบิ่งดู
นี่แหละครับอยู่ในรถจอดไปแบบนี้นะครับ
ได้หลากหลาย
ครับ
อันนี้มันลูกมะเรือนเลยนะพ่อบุ้ง
ลูกมันนั่นแหละครับ
ลูกเหรอ ลูกผสม
ครับ
อ๋อลูกผสมด้วยนี่แม่ชอบของฝรั่ง แม่ไทย
แม่ไทย
ไทยนี่เป็นไทยกี้เลยวะเนี่ยพ่อบุ้ง
ที่ทางมันตะวันอ่ะ
อันนี้ของพ่อบุ้งด้วยครับเนี่ยเราได้มา3ตัวอันนี้เป็นไทย หนังเหลืองน้อยนะครับ ลูกเป็นบักหลาลูกครึ่งได้ไรไหนครับเนี่ย
โอ้ยแต่พี่กำไรไม่ค่อยขายอ่ะ ตำรวจมันก็ได้จะเป็นด้วย
พี่น้องค่อยโทรถามแล้วเบิ่งนะครับพ่อบุ้งนะ
ครับครับครับพ่อยากครับผมตัวจะน้อยหนึ่งผมตัวหน่อยหนึ่ง
คัน <laughs> จอดนิดหน่อย
ผมมันตัวหลายขึ้นเพื่อนหรอกครับ
ได้ราคาก็ยังค่อยนั่นครับ
ครับ
มาพูดเดี๋ยวที่พ่อมื้อน่ะ
มาผู้เดียวครับ
เพื่อผู้ใดมักไอ้ไทยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มักไทยนะ
เอาเงินหน่อยเงินหน่อยครับมันน่ะ
พี่น้องก็ให้เราให้เราหน่อยเราเลยบ่ขายครับ
ให้พันเดียวผมบ่ขายไหม
เราจะ
ได้หนังไงนะ เอาห้องเนาะ มันไปได้เรื่องหัวหน้าไปเนี่ย
ห้อยแหละเบิ่งไทยแล้วเนี่ยเราจะกลับบ้านแล้ว
มาพ่อถอยมาหักไปเลยหักไปเลย
โอ้เรากลับอีหลีด้วยครับเนี่ย
ย่านมันเนี่ยตำรวจอ่ะ
กลับอีหลีที่พ่อบุ้ง
ครับ
กลับแล้วบ่ขาย บ่ขายครับ
แต่คนตัวจริง
เพื่อนให้ราคาหน่อย ต่ออีกครับ เย็ด มาครับเดอันนี้ของห้อยแหลกกับห้อยเกียรตินะครับนั่นหลังใหญ่นี่พี่น้องเพิ่นมาไก่เลยครับจากลพบุรีมาเอาไปเลี้ยงแล้วครับนะไทยบ้าน ส่วนเหลือแต่นางดำ นางดำนี่เป็นอะไรเป็นกัดเป็นอย่างก็ได้ครับมันว่า
หัวกัดจ้ะ
เป็นว่าสาวที่ห้อย
บ่จ้ะมาลูกตัวนึงแล้ว
อ๋อลูกตัวนึงแล้วตอนนี้ท้องเขาได้ครับ
ท้องมีท้องจ้ะ ท้องแล้ว
ผสมได้อย่างเดียวแล้วห้อยเกียรติ
ครับ พอดีว่ามันก็บ่รู้คือกันแหละแต่ว่ารู้ว่าแต่ว่าทับไว้สั่นเพราะมันมีงัวผูอยู่หั่นถ้าปามันไว้
อ๋อแต่เราพาลูกหนึ่งตัวหัวโล้นยังดีกัดเลยครับได้ เปิดไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้17จ้ะ
17ท่านบ่ไก่กระส่งให้ได้เนาะให้เกียรติเนาะ
จ้า
ขอเบอร์ไว้ก่อนนะครับมา
0934282030จ้า
ให้เกียรติจากสัมมันตาด้วยครับเนี่ย ให้เกียรติมานะครับเด้อ
จ้า
3-4 บ้านก็บ่พอ
โอ้ไอ้หนุ่มเฟิร์สสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็ได้มาหน่อยเท่าไหร่มื้อเนี่ยตัวเดียว
บ่ได้ของครับมื้อนี้
โอ้แพงบ่ที่
หารอบบ้านบ่ได้เลยครับแพงหลายแพงหลายครับ
แพงขึ้นล่ะเอาไปซื้อ
ครับ เพิ่นว่าแต่งัวขึ้นงัวขึ้นมันซื้อบ่ได้เฮาเอามาขายก็ส่ำเก่า
มาขายในห้อยเพิ่นก็เอาไปเลี้ยงต่อเพิ่นก็ตีต่อเนี่ยอย่างเนี้ยเนาะ
แม่นครับ
ไอ้หนุ่มตัวนี้ว่าเท่าไหร่เฟิร์ส
ผมว่า17,500ครับ
คันมังเดือนสิงหาบ่ฮอดดอกเด้น่ะ
แม่นครับ
<laughs> ก็ดีสิเท่าไหร่วังเดือนสิงหานะที่ว่า13บ่อยู่นี่บ่
แม่น
โอ้ขึ้นไปหลายบาทแล้วเนาะ
ครับ
เอาเบอร์มานั่นหนุ่มเฟิร์สมา
0942700340ครับ
แล้วมาตัวเดียวก็หล่อ
ครับผม
มันมาเด้อเฟิร์สเด้อ
ครับครับ
เพิ่นมาต่อให้เท่าไหร่เลยนะให้กันนะ
ให้กัน15
โอ้ อันนี้สาวน้อยเนาะ เขาตั้งคืนหรือยังครับ
คืนรอบนึงแล้วครับ
ยังไม่ได้ผสม
ครับไม่ได้ผสม
อีนางไงฟังคุณเลยครับนะเปิดเท่าไหร่ห้อยสาวนะ
เปิดไว้24,000ครับต่อรองกันได้ครับคุยกันได้ครับ
24,000แล้วไอ้สูงเท่าไหร่ห้อยว่า
140กว่าพุ่นละครับเกือบ150ไปพุ่นละครับ
ต่อได้เลยครับด้วยราคาเปิดดอก
ครับ
ขอเบอร์ไว้ก่อนนะครับมา
090 ครับ 2897715
ห้อยอย่างครับ
ห้อยยุ่ยครับ
พี่น้องไปโทรต่อเราเลยครับเด้อเนี่ยครับท่านบ่ไก่เราส่งให้ได้อยู่
ครับผม
บ่ได้มีตำหนิเนาะห้อยเนาะ
ครับผมมีตำหนิครับ
เดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดครับ
ทุนอีกหลาย
เสียเรามาจากขามสะแกแสงแล้วที่เด่นงองามเลยครับเนี่ย
ลูกกาลิส
โอ้บักหลานี่ก็รูปหล่อเพราะพี่น้องเอาเป็นพ่อพันธุ์ได้เนี่ยครับนะ
ตัวพันนั่นนี่เนี่ยขาย
ได้จากเดือนแล้วนะและ เสียบักหลาเนี่ย
ขวบกว่าแล้วล่ะ
โอ
ประมาณ10
้
กว่าเดือนนี่แหละ
มองเปิดเท่าไหร่ครับไอ้หนุ่มนะ
เปิดไว้25แต่ว่าเอา2,000น้ำเล้าเนี่ยที่ให้เราเนี่ย
อ๋อที่ได้กันยินดอกครับผู้เฒ่าเราต่ออยู่
เห็นว่าเราต่อ
แล้ว หลังไงตัวนี้นี่มากับผู้ใดนั่นนะครับนะ
แม่ลูกมัน
ลูก
28,500น่ะ
เป็นบักหลาเนาะ
ลูกเนี่ยลูกมันน่ะ
ลูกบักหลากินนมอยู่นะครับเนี่ย
กินนมนี่ตัวสาว
ไอ้ตัวท้ายได้เสีย
24น่ะงามที่นั่นน่ะ
นี่ได้เก็บรายละเอียด
งามเบิ่งดูถ่ายเบิ่งดู
เสียเกียรติเอาเบอร์มาก่อนได้ไหม
064 965 4401
พี่น้องมักแต่ใดค่อยโทรหาแล้วนะครับได้เก็บรายละเอียดไอ้หนุ่มตัวนี้ชายเดียว
ครับ
ไปเป็นพ่อพันธุ์ได้ครับนะ
บ้านน้องจานนะเขาตั้ง อยากได้โอ้ติดไว้
อันนี้แม่เขาเด้อครับเนี่ยส่วนลูกนี่บักหลา กินนมอยู่นะครับ
ไปยัง
เราเอามา4ตัวเต็มรถปีลี่ก็จากเบิ่งยากแน่ของเสียเกียนแต่ว่าพอพี่น้องได้ไปเลี้ยงก็ยังค่อยโทรคุยเป็นการส่วนตัวกับเราแล้วก็ให้เราส่งลูกให้เบิ่งครับ เราเดินทางมาจากขามสะแกแสง เราสมัครเราที่เล่นงัวเลี้ยง อันนี้อีหลาน้อยตัวนี้เป็นงัวสาว
สาวนั่นนะ
โอ้หัวโล้นยังดี เสียเราเอามาหลายตัวมีตัวใหญ่เต็มรถปีลี่เลย
ไปไปไป
นี่ก็งัวเลี้ยงนะครับของในห้อยเราเดินทางมาจากเมืองคงโคราช ได้มา3ตัวแต่ว่า1ตัวพี่น้องเอาไปแล้วนางแดงเขานี่ห้อยนางแดงเขาผ่านลูกกี่ตัวแล้ว
ลูกสองขาท้อง
ลูกสองขาท้องผสมผู้ใดไว้ครับ
ผสมปีศาจแดงครับ
อ๋อปีศาจแดง แล้วสูง
ลองไว้
ผสมได้กี่เดือนแล้ว
5 เดือนกว่า
5 เดือนกว่ารับประกันท้องแล้ว
จ้า
ผสมปีศาจแดงนะครับ140เท่าไหร่ความสูงเรา
จ้าแต่150ถึงอยู่
ได้วะ
ได้
ราคาเปิดครับ
30,000ครับ
30,000พอดีเลยนะ อ่ะนางเหลืองไงครับหัวโล้น
หัวโล้น นะ
นางหัวโล้นนี่เปิดเท่าไหร่
35ครับหัวเลือดร้อย
เอาเลือดร้อย เขาขึ้นหรือยังอะห้อย
มันขึ้นหลายรอบแล้วแต่มันนั่นนะครับ
โอ้ยังไม่ได้ผสม ที่ร้านนี้ก็สูง150คือกันละ เปิดไว้ที่35ห้อยจันทร์บางโค้ง
หัวสาเลือดตัวนั้นหัวสาเลือด
สายเลือดมาเอาเบอร์มาก่อนให้
0883496765
เอาพี่น้องยังได้สาวจะได้ไปเลี้ยงไปโทรหาเราด้วยครับเด้อหน่อยไงทั้งสองตัวงูเลี้ยงครับ
0883496765จ้ะ
ครับห้อยจันทร์นะครับเด้อ ที่ลานตัวนี้เป็นสายเลือดด้วยครับนี่ คุณพี่น้องเอาไปเลี้ยงครับต่อเราครับเนี่ย35กันแล้วครับเปิดแล้วครับ
วันละ 2-3 แสน เขาให้200,000ผมไม่ขาย
ผู้ใหญ่สุชาติจากแก้งคอมื้อนี้เราเปลี่ยนมาดว่ามื้อไหนได้ไอ้หนุ่ม รูปหล่อต่างหากไหม ลูกไฟผู้ใดไหนผู้ใหญ่
ของไอ้เป็นทายาทของ KF31 ครับ
อ๋อแล้วเป็นทายาท เท่าไหร่นะอายุเราอะครับ
อายุ15 เดือนครับ
15 เดือน
3 เดือนครับ
ความสูงเราตอนนี้ได้ครับ
140กว่าหลายอยู่เจ็ด105แล้ว
กำลังฝึกก็เท่าไหร่
บ่
ถ้าได้ฝึกบ่
ท่านได้หยังจัก
ยังบ่ได้จะห่าวติครับ
มันใหญ่เกินโต
โอ้เขาอัว แข้งขาดีไปอยู่ดอกข้างละ
แต่งขาดีเรียบบ่ได้แต่งได้หยังธรรมชาติ
แต่ว่าเขานี่ประเทศเนาะผู้ใหญ่เนาะ
ครับเลี้ยงก็เลี้ยงธรรมชาติ
สีนี่ก็เพราะอายุเขาหลายขึ้นก็นี่ค่อยๆเข้มขึ้นนี่เนาะ นอกเป็นไงผู้ใหญ่จับดีวะ
โอ้นอกดีนอก
เพื่อพี่น้องอยากเอาไปไว้ในคอกเป็นพ่อพันธุ์ด้วยครับบักลาเนี่ยผู้ใหญ่เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดได้39,000ครับ
39แล้วครับเปิดต่อได้
ราคาเปิดต่อรองได้
ผู้ใหญ่ขอเบอร์ครับผม
0811271895 ครับ
ผู้ใหญ่สุชาติจัดแจ้งข้อได้ครับเด้อนี่ผู้ใหญ่นี่ยังในเห็บอยู่ยังนั่นนะ อยู่ค้างก่อนนะยังนะ
โอนไฟสายันครับ
โอ้ไฟสายัน
ไฟสายัน
<laughs> โอ้ก็เป็นนั่นยังก็เอื้อนเหือบ้านเขาฉีกก็ตอดแต่
ครับ
ผู้ใหญ่เราเอื้อนไฟสายันผู้ใหญ่หมานะครับเด้อ
ครับผมครับ
เอาพี่น้องไปโทรหาเราได้ครับนี่นะไอ้หนุ่มรูปหล่อมาหนึ่งตัว
ไงรับประกันเลย
ใหญ่กว่าอายุวันที่ครับ
เคยไงเกินอายุ
อ๋อผู้ใหญ่
เราใกล้ผสม
เราได้มา2คันรถเลยครับ มากับทีมงานอีก1คันอันนี้เป็นกระทบเนี่ยผู้ใหญ่
ครับ สายกระทบ
อ๋อสายกระทบ
ดีพันดี
ไอ้เป็นสาวที่ครับเนี่ย
เป็นสาวใกล้ผสมแล้วครับ
เขาจะมีอาการอะไรยังผู้ใหญ่
มันอยู่กับหัวผูเพราะฉะนั้นเราว่ามันกับว่าในนั่นหรอกแต่
ก็
มันมีฝูงมีอย่างอยู่
140ขึ้นหมดแล้วผู้ใหญ่เนาะ เท่าไหร่ครับเปิดไว้อ่ะ
เปิดไว้20,000ครับ
เบอร์วางหันเลยครับเด้อเดี๋ยวค่อยโทรมาหาผู้ใหญ่ ว่าได้มีตัวเดียวผู้ใหญ่เนาะ
บ่ครับ
เอาไปเรียกเนี่ยนะครับเนาะ
มาเลี้ยง
จะมาเก็บรายละเอียดกันเลยอันนี้เป็นสาว ลูกกระทบของผู้ใหญ่ สุชาตินะครับนี่ แล้วค่อยโทรหาเราด้วยครับนี่ แล้วก็รับประกันว่าได้มีตำหนิคอกจืดที่ผู้ใหญ่
ออกมันจืดแล้วเนาะเป็นแยกกลุ่มมา
อ๋อคอกที่จืดในช่วงนี้มันหน้าฝน
เนาะเลี้ยง
พูดถึงถ้าเป็นได้นั่นดีกะตีนั่นเนาะ สวัสดีไอ้หนุ่มด้วยครับเนี่ยอ้าวรูปหล่อของเราด้วยเนี่ยฮะ เนื้อหนังเขาท่า
ก็เดี๋ยวเลย
เพื่อพี่น้องอยากเอาไปคุ้มฝูงด้วยครับนะ เอาไป จับสัตว์น้ำเนาะผู้ใหญ่เนาะ
ก็ฮอด3 ปีเพิ่งมาได้นี่แค่15 เดือนนี่อายุเขา
โอ้15 เดือน
ครับ
อันนี้ผู้ใหญ่เลี้ยงบ้านๆบ่เนี่ย
เลี้ยงมันบ้านครับบ่มีอาหารบ่มีหยังเลี้ยงกินหญ้ากินนมแม่ธรรมดาครับ
บ่ได้กินหัวอาหารเสือเลี้ยงแบบไทยบ้านเขาเลี้ยงนี่แหละบ่เตี้ย
ครับบ่ได้มีห้ำบ่ได้มีหัวอาหารเลย
โอ้
เจ้าของเราเลี้ยง ธรรมชาติเลี้ยงหญ้าอย่างเดียว
อันนี้ก็เลี้ยงแบบบ้านๆเด้อครับเนี่ยเขาก็สิสมบูรณ์กินหญ้าเนาะผู้ใหญ่เนาะ
ครับ ต้องว่าเอาไปแล้วมันจะไปบัดซบไปอย่างเพราะมันเลี้ยงธรรมชาติ ครับ ผมเปิดให้39,000ครับ ห้องไว้ซื้อหรอก เป็นอะไรก็จับสัตว์ รถ 6,000ที่เอาใจว่าพระได้ค่าน้ำมัน นี่ซื้อไม่เนี่ยก็15
ให้พี่น้องเบิ่ง มินิน้อย2ตัวเด้อครับมินิเนี่ยแดงกับขาวเป็นสาวน้อยเจ้าของเราเปิดไว้ 9,000 2ตัวนะครับ ที่ได้ขอเบอร์เราย่างไปใส่บ่ได้เจ้าของเราอ่ะเบิ่งดูให้เขียนเอาไปขุนไว้เป็นตาอ้วนบ่
เป็นแต่อ้วนอยู่
9,000 กับขอเบอร์โทรนะครับ
046
151561315
ไม่เขียนจตุรัส
ครับ
ค่อยโทรมาต่อเราเด้อครับเด้อโอ้บักลานี่นอนฉีดตมมาติหน่อย <laughs> คอกจืนเด้อฝนช่วงนี้หน้าฝนน้อยเนาะอยากจืนเนี่ย
ครับนอนโอ้นอนเกียกตมมาครับ
แต่ที่จริงถ้าเราบ่เกียกตมแล้วก็ยิ่งรูปหล่อเด้เนาะ
ครับ
ไอ้หนุ่มน้อยตัวนี้เพื่อพี่น้องเอาไปขุนห้อยเท่าไหร่เลยครับ
เอาว่า9,500ครับ
อ๋อ 95ออมแอมนะครับนอกจาก
ครับผม
20-30 กิโลนะครับเนาะไปส่งได้
ครับ ส่งได้
ห้อยคำพองจากหนองบัวแดงขอเบอร์ครับ
082ครับ1314974ครับ
อ๋อเฮ้ยไปใส่เบอร์ใดขึ้นเหลืออยู่ตัวเดียว พี่น้องเอาไปเลี้ยงติหมูที่เหลือ2ตัวบ่คั่นนะ
เปลี่ยนกับเพิ่น
อ๋อ เอาพี่น้องก็โทรหาเราด้วยครับเด้อนี่ อันนี้ของพ่อสมานด้วยครับไหนโอ้ยมือพ่อสมาน
ครับ
เลยมาเต็มรถปีรี่เลยมื้อเนี่ย
ครับ
จากหางนะมื้อน่ะจากหาง8หาง
7-8 ตัวไปแล้ว 8ครับ
มีหนุ่มจากตัวมี
มีหนุ่มมี 3 4ครับหนุ่มมี4
สาว หนุ่มซีสาวซี
ครับ
อ้าวเดี๋ยวมันหลายตัวต่ำสุดเท่าไหร่พ่อ
ตั้มสุด4,500ครับ
ต่ำสุด4,500นี่เห็นแต่ท้ายเนาะผู้หรือเมียนะครับ
ครับครับ ปูครับ
ตัวเมียต่ำสุดได้ครับ
ตัวเมียตั้มสุดก็5,500ครับ
ปัญหา
ครับ
หนังขาว
แม่นครับที่บด
สูงสุดเท่าไหร่พ่อตัวแม่
สูงสุดก็12,500ครับ
ตัวผู้ได้ครับสูงสุด
ตัวผู้สูงสุดก็ มีครูนั่นแหละรายได้7,500
อ๋อราคานี้แหละครับเปิดนะครับต่อรองได้
ครับ
เพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงนะครับนั่นนะพ่อสมานบ้านนาอินแต่ง
ครับ ครับ
ตำบลภูแลนคาอำเภอบ้านเขว้าชัยภูมินะครับรับประกันทุกอย่างนะพ่อเนาะ
ได้ครับแม่น
รับประกันทุกอย่าง เพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงก็ตามนี้เลยครับเบอร์ 0972389252 แล้วก็ 0967573435 จังซี่ไปสนเขาเด้อบ่ละพ่อเพื่อพี่น้องเอาไปเลี้ยงขณะเพิ่นจะผูกได้ลามได้บ่เป็นหยังเนาะ
ได้ครับได้ ครับมันพอส่วนเขาเราหัวผูก
เป็นวัวน้อย อันนี้ของ ในห้อยเรามาจากเทพสถิต
ครับ
ไม่เท่าได้ครับเด้อมาแม่ลูกหนึ่งลูกเป็นลูกผู้บ่ครับนะ
ลูกผูครับ
เขาพันกี่ตัวแล้วห้อย
ลูกแรกครับเนี่ย
ตัวลูกแรกยังไม่ได้ขึ้นหนึ่งเนาะลูกน้อยอยู่135พอได้อยู่ เท่าไหร่ครับเปิดไว้
17ครับ
17มาขอเบอร์ครับ
092 959 1401
ต่อเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
ตั้งนิติโค้ดรับประกัน
ครับ
มันมานะไม่เท่าเด้อ
ครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งรายละเอียด เครื่องผ้าได้อีหลายนะ ลูกนี่ก็ประมาณ2 เดือนแล้วปะ
3 เดือนแล้วครับ
อ๋อ3 เดือนแล้ว
ปล่อยอยู่บ้านนะครับปล่อยอยู่บ้านไม่ต้องมาสบายแล้วเนี่ย ทุกอย่าง
มาเจอสาวน้อยวันนี้มาขายวัวใช่ไหมสองสาวเนี่ย
ใช่ค่ะ
คนไหนเป็นพี่คนไหนเป็นน้อง
เป็นเพื่อนกัน
เอาเป็นเพื่อนอยู่ปไหนแล้ว
ป.3 ค่ะ
เดี๋ยวป.3คนนี้ชื่อ
ดีน่าค่ะ
นีน่าคนนี้ชื่อ
แพรค่ะ
วันนี้เอาอะไรมา
เอาวัวสองตัว
วัวสองตัวไหนมาดูสิไอ้นี่วัวนี่เป็นใครเป็นเจ้าของ
ของพ่อค่ะ
นีน่าหรือว่าแพร
แพรค่ะ
อ๋อวัวนี้เป็นของหนูแพรอ้าวไอ้หนุ่มนี่อายุกี่ปีแล้ว อายุกี่ปีแล้วไอ้หนุ่มเนี่ย
ไม่รู้
มาแม่มาซอยเด็กด้วยบ่แม่
ค่ะ
มาคิดว่าไอ้หนุ่มนี่อายุกี่ปีแล้ว
2 ปีกว่าครับ
2 ปีกว่า
ครับ
อาที่นี่ราคาเปิดไปเท่าไหร่ ไอ้หนุ่มเนี่ยเท่าไหร่ราคา
32,000ค่ะ
32,000ต่อได้ไหม
เอา23,000ได้ไหม
อันนี้เราเปิดไป32,000นะครับเนี่ย เอาไปเป็นพ่อได้บอกให้เล็ก
ได้ครับ
พ่อได้อยู่เนาะ
ครับผมรูปหล่อครับ
หัวโล้นยังดี
ครับ
แต่ว่าอยากสั่นนิดนึงเนาะ สั่นปะหรือไม่ได้ยืดอยู่
ลำตัวพอดีอยู่ครับอายุยังหน่อยครับเดี๋ยวยืดอีกครับ
ไปเบื้องสาวที่นั่นละไปดูสาวฝั่งนู้นมา ที่เก่งใช่หรอลูกสาว สาวตัวนี้เขาผ่านลูกจะโตแล้วเนาะเนาะ สาวตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ ราคา
25ค่ะ
25 25เป็นเงินกี่บาท
25,000ค่ะ
โอ้เก่งตัวไปหรอครับเด็กน้อย ที่เขาเรียกพันลูกจะโตแล้ว
ครับผม
พันลูกจะโตแล้ว ผ่านลูก
วัวลูกแรกครับ
ลูกแรก
ลูกแรก
เอาลูกแรก
ลูกแรก
ตอนนี้ท้องหรือยัง เขาท้องหรือยัง บ่เปลี่ยนว่าต้องไปดอก
ยังไม่ท้องครับยังไม่ท้อง
ยังไม่ท้องหรอกละสูง130 40ไปยี่ดอก ถ้าเอาเบอร์โทรมาหน่อยนะเผื่อมีคนโทรหาเอาเบอร์มาน้องเพ
เบอร์โทรอะไรครับ
เบอร์โทรศัพท์
บอกเบอร์
จำได้ว่าเบอร์
หนูจำเบอร์ได้บอก
ห้อยเกสรจากด่านขุนทดมาฮะ4 หนุ่ม1 สาวสาวหน้า มนๆนี่เท่าไหร่ห้อย 6,500 แล้วไอ้หนุ่มใหญ่เด้อ
นี่ไลละ12,000 สามตัว
อ๋อส่วนตัวเล็กๆกับเพื่อนล่ะ
ตัวนี้เล็กกว่าเพื่อน10,000
เพื่อพี่น้องได้ไปขุนนะครับเด้อหลานน้อยเอาไปดอมไว้เพื่อ
อายุได้หมดทุกตัว
อ้วนขึ้นมาเพื่อได้กำไรเรามาจากด่านขุนทดให้เกสรขอเบอร์ไว้นะครับมา
0904998296
ต่อได้เลยครับเด้อราคานี่พี่น้องก็โทรมาต่อระเบิงครับส่วนรายละเอียดค่อยถามเราไว้ด้วยครับเพราะว่าเรามาหลายตัวแน่นกันเลยเมื่อเดือนหัว พอพี่น้องก็เบิ่งหลาน้อยนะครับนะ หลาน้อยสองตัวนี่จะขาดน้ำเลี้ยงแน่
ตัวนี้ตัวเมีย
อันนี้เราอันหิวนอนตินะ
ครับ
จะพาเราออกบ้านจะเศร้าพวกเราอยู่นอน
นี่ตัวนี้ตัวเมีย
เท่าไหร่ตัวเมียที่เท่าไหร่ครับ
ห้องไปหา1,200
อันนี้เด้บักหลาน้อยนี่เด้
ตอนนั้นที่1,800ต่อรองได้
อ๋อ อันนี้วันนี้มาจากเนินสง่าเลยครับนั่นเนี่ย พ่ออย่าเบื่อมาก่อนนะครับเพื่อพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงครับ
062ครับ
ครับ
7959800ครับ
ห้อย
สุรชัย
ต่อได้เลยครับเด้อคันบ่ไก่เราส่งให้ได้อยู่ห้อยหมันนะครับเด้อ
ครับ
หมันเป็นตาหู้ได้ห้อย
หูอยู่ครับตัวนี้ตัวแม่นี่หูสีหูดีกว่าตัวผู้
อันนี้คือห้อยอาวุโสเบิ่งเราปีนรถอยู่ครับ
มาไทยกันนี่เป็นไหน
ว่า ผู้เฒ่าคือเก่งแค่ไหนไหม จับดีๆเด้อผู้เฒ่าเอ้ย จับดีๆ